สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สิบ สามัญปี หกสอง นะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้นะครับปฏิกิริยานิวเคลียร์ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะครับกำหนดมาให้เลยว่าสัญลักษณ์ของธาตุเนี่ยสอดคล้องกับเลขอะตอมอยู่แล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยก็ไล่ดูครับว่าอะไรถูกไม่ได้ยากอะไรนะครับดูเลขมวลให้มันเท่ากันนี่สี่สิบข้างหลังก็สี่สิบโอเคเลขมวลหน้ากับหลังเท่ากันก็ผ่านนะครับดูเลขอะตอมต่อ สิบเก้า ยี่สิบ กับหนึ่งฮึยี่สิบเอ็ดเลขอะตอมหน้ากับหลังไม่เท่าสมการนี้ผิด ผิดตรงเลขอะตอมนะครับแล้วก็ไปดูขอไข่ต่อเลขมวลสองร้อยสามสิบแปดนะครับสองร้อยสามสิบสองกับสี่กลายเป็นสองร้อยสามสิบหกอื้อข้อนี้เลขมวลก็ไม่เท่าแล้วจบแล้วนะครับถ้าใครจะดูเลขอะตอมก็ได้นะครับเก้าสิบสอง เก้าสิบกับสองเป็นเก้าสิบสองเลขอะตอมมาถูกนะครับข้อขอไข่เนี่ยนะครับมันผิดตรงเลขมวลข้อกอไก่ผิดตรงเลขอะตอมนะครับตัวต่อไปคอควายนะครับก็สองกับสามเป็นห้านะครับสี่อันนี้ไม่ใช่หนึ่งนะครับสองคูณหนึ่งนะครับมันต้องสองคูณเข้าไปด้วยสองคูณหนึ่งเป็นสองนะครับเพราะฉะนั้นสี่กับสองเห็นไหมครับรวมกันเป็นหกอันนี้ห้าเลขมวลก็ผิดแล้วครับเลขอะตอมเนี่ยจริงๆไม่ต้องดูก็ได้แต่ถ้าใครจะดูหนึ่งกับหนึ่งเป็นสองอันนี้สอง สองคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับเลขอะตอมเนี่ยเท่าอันนี้ผิดตรงเลขมวลนะครับแล้วก็ตัวต่อไป ร้อยเก้ากับหนึ่งนะครับเป็นร้อยสิบใช่ไหมครับร้อยสิบอันนี้ก็ร้อยเก้ากับหนึ่งก็เป็นร้อยสิบเลขมวลก็ถูกดูเลขอะตอมต่อนะครับสี่สิบเจ็ดกับศูนย์ก็สี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็สี่สิบหกกับหนึ่งก็เป็นสี่สิบเจ็ดถูกอันนี้ถูกทั้งเลขมวลเลขอะตอมก็ตอบงองูได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจอีกก็ดูจอจานด้วยก็ได้ไม่ว่ากันนะครับสองร้อยห้าสิบสองกับสิบเอ็ดกลายเป็นสองร้อยหกสิบสาม สองร้อยห้าสิบเจ็ดกับตรงนี้ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ห้ากับสองร้อยอันนี้ก็กลายเป็นอ่าสองร้อยเดี๋ยวห้ากับอันนี้กลายเป็น สองร้อยหก สิบสองอันนี้สองร้อย หกสิบสามเลขมวลก็ไม่เท่าแล้วครับแล้วถ้าคุณไปดูเลขอะตอมนี่เก้าแปดกับห้านะครับกลายไปเป็นหนึ่งร้อยสามนะครับอันนี้ก็ห้าคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ หนึ่งร้อยสามเลขอะตอมเนี่ยถูกแต่เลขมวลมันผิดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ง่ายแล้วก็ตรงตามหลักสูตรเป๊ะเลยข้อที่สิบนะครับก็สบายๆเจอกันใหม่ในข้อหน้าครับสวัสดีครับ